ไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม่อดใจรอไม่ได้ต้องรีบหยิบมาเลยนะเฮ้ยมันน่ารักมากเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟ้ามีเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะที่แบบเห็นแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะฟ้าเห็นก็แบบอดใจรอไม่ได้ต้องรีบหยิบมาเลยนะคะเพราะว่ามันเหลือสามชิ้นสุดท้ายก็เลยต้องรีบหยิบไงทุกคนเออมาอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไรก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนเลยนะคะเป็น
Okay.
ustar just shine lip balm นะคะอันคือสี Red Berry นะคะอันนี้นะคะเป็น lip balm นะคะที่มีสีแดงและเลือดละเลือด้วยนะจ๊ะและเจ้าตัวนี้นะคะเขาสามารถทำให้ปากเราชุ่มชื้นนะคะแล้วก็สามารถบำรุงริมฝีปากเราได้ด้วยนะคะแถมไม่คล้ำด้วยเนาะบอกได้เลยว่าเห็น packaging คือกินขาดแล้วนะส่วนตัวฟ้าก็เฮ้ยมันน่ารักมากเลยแกและราคาคือดีมากแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะเขาไม่ทดลองกับสัตว์นะคะนี่เลยเขามีสัญลักษณ์บอกด้วยคือใช้ไปแล้วก็วางใจได้เลยนะคะอันนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเราทาเสร็จปุ๊บใช่ไหมปากเราก็จะนุ่มเด้งแล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยนะคะอ่ะอย่ารอช้าเรามาเริ่มแกะลองใช้กันดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่กล้าแกะเลยทุกคนเราอยากให้มันตั้งโชว์อย่างนี้ตลอดเวลาเลยแต่มันคือลิปสติกที่เราต้องมารีวิวเนาะ ขอโทษนะแอเรียล อุ้ยเสียดายอ่ะดูดินี่เลยค่ะทุกคนแกะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีลิปเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะลองทาข้างหลังมือให้ดูนะว่าเป็นอะไรยังไงนี่พอทาหลังมือเสร็จปุ๊บสีเขาจะออกเป็นสีแดงและเลือดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาทาที่ริมฝีปากดูนะว่าริมฝีปากเราจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะต้องทานะคะนาฟ้าขอตัวไปเช็ดลิปสติกอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะโอเคทุกคนตอนนี้ฟ้าก็ไปทำการลบลิปสติกที่ปากออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาทาทุกคนได้ดูนะคะว่าสีเขาจะออกมาเป็นยังไงเวลาอยู่ในปากเราเนาะนี่เลยค่ะ อืมทุกคนมันก็จะออกเป็นแบบนี้เลยนะส่วนตัวถือว่าชอบเลยนะคลิปนี้จะบอกเลยว่าไปไวมากเลยนะคะเพราะว่าลิปอันนี้คือมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะใช่ไหมเราแค่อยากจะมารีวิวทุกคนได้ดูนะว่าแบบเฮ้ยมันน่ารักมากเลยแกแล้วผลิตภัณฑ์มันเป็นอะไรยังไงเนาะเออลิปบาล์มเจ้าตัวนี้นะคะอันนี้เป็นลิปบำรุงริมฝีปากนะคะที่ทำให้ปากเราชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ทำให้ปากเราดูมีสีสันด้วยนะคะเพราะว่าตัวฟ้าเองอ่ะก็เป็นคนที่ชอบทาลิปมันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าส่วนมากจะทาเป็นลิปที่ไม่มีสีส่วนตัวถ้าสมมติทาลิปแบบมีสีแล้วอะเออถ้าทาจนเกินไปอะสีมันจะชัดเกินเนาะแต่นี่คือสีแบบยังให้ความละเลื่ออยู่นะคะและความชุ่มชื้นคือแบบอันดับหนึ่งเลยเนาะเพราะฟ้าเป็นคนที่ปากแห้งมากเลยนะคะพอเราทานี้ไปปุ๊บใช่ป่ะปากดูชุ่มชื้นปากดูอวบอิ่มดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะกลิ่นคือดีมากกลิ่นออกเนี่ย fruity fruity เนาะฟ้าว่านะทุกคน น้องๆหนูๆที่แบบว่าวัยเรียนอยู่นะคะ แล้วอยากจะได้ลิปดีๆสักตัวหนึ่งและในราคาที่ถูกนะคะแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ของแบรนด์ ustar เนอะแล้วแบบ packaging น่ารักมาก เอาไปเลยขวัญใจของน้องๆหนูๆเลยนะคะ ส่วนตัวฟ้าคือชอบ packaging มากไม่กล้าแกะเลยคิดดูดี ราคาน่ารักมากเลยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ.